หนังสือเรื่องยิ่งกว่าสุขเมื่อจิตเป็นอิสระ โดยดร.สนองวรอุไร สำนักพิมพ์อัมรินทร์ คุณค่าและโอกาสในการเกิดเป็นมนุษย์ เรื่องกฎแห่งกรรมและเรื่องการเกิดใหม่นั้น ใครจะเชื่อหรือไม่ไม่สำคัญ แต่อย่างน้อยขอให้เชื่อในคุณค่าของการเกิดเป็นมนุษย์ เพราะการเกิดเป็นมนุษย์แต่ละครั้งเป็นเรื่องยาก แม้แต่พระพุทธเจ้า ยังทรงเปรียบไว้ว่า สมมุติว่ากลางมหาสมุทรมีไม้เจาะรูท่อนหนึ่งลอยน้ำอยู่ และในมหาสมุทรเดียวกันนี้ ทุกๆ100 ปีจะมีเต่าตาบอดตัวหนึ่งโผล่ขึ้นมาหายใจครั้งหนึ่ง พระพุทธเจ้าท่านยังตรัสว่า โอกาสที่จะได้เกิดเป็นมนุษย์แต่ละครั้งนั้น ยังน้อยกว่าโอกาสที่เต่าตาบอดตัวนั้นจะขึ้นมาหายใจ โดยเอาหัวโผล่ขึ้นตรงกับรูในไม้ท่อนนั้นเสียอีก เมื่อได้ฟังเรื่องนี้แล้ว ด้วยความที่เป็นนักวิทยาศาสตร์ก็ไม่ค่อยเชื่อเหมือนกันว่าการเกิดเป็นมนุษย์จะยากขนาดนั้น เพราะเห็นว่าแต่ละวันมีเด็กเกิดใหม่จำนวนไม่น้อย จึงพยายามหาทางพิสูจน์ แต่เมื่อเริ่มสังเกตแค่เฉพาะในบริเวณบ้าน ก็พบว่าแท้จริงแล้วจำนวนมนุษย์กับสัตว์เดรัจฉานทั้งหลายนั้น เทียบจำนวนกันไม่ได้เลยทีเดียว แม้จะเห็นว่าประชากรมนุษย์นับวันจะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ แต่หากสังเกตให้ดี อัตราการเพิ่มขึ้นของจำนวนสัตว์เดรัจฉานในโลกนี้ เทียบกับจำนวนมนุษย์แล้วตัวเลขนั้นต่างกันราวฟ้ากับดิน หากต้องการเปรียบเทียบให้ไปลองนับดู เอาเฉพาะในบริเวณบ้านก่อนก็ได้ ลองเทียบกันดูว่ามนุษย์มีทั้งหมดกี่คน ส่วนหมา แมว ยุง มด ปลวก แมลง กิ้งกือ ไส้เดือน กิ้งก่า จิ้งเหลน นก หนอน มีทั้งหมดกี่ตัว นี่ยังไม่รวมเพื่อนร่วมสังสารวัฏอีกหลายภพภูมิที่เรายังมองไม่เห็น ไม่ว่าจะเป็นเทวดา พรหม เปรต อสุรกาย และสัตว์นรกอีกจำนวนมากมหาศาล ทำให้ต้องเชื่อว่ามนุษย์มีจำนวนน้อยกว่าอย่างเห็นได้ชัด ดังนั้นการได้เกิดเป็นมนุษย์จึงนับว่าเป็นโชคอย่างยิ่ง แต่จะโชคดีต่อไปหรือไม่นั้น ต้องถามตัวเองว่าเรายังคงรักษาคุณสมบัติของความเป็นมนุษย์ไว้ได้หรือไม่ การได้เกิดเป็นมนุษย์นั้นต้องอาศัยศีลห้า ซึ่งเป็นคุณธรรมของความเป็นมนุษย์ ก่อนที่เราจะมาปฏิสนธิในท้องแม่ได้ ศีลห้าต้องนำโด่งมา ลองถามตัวเองดูอีกครั้งสิว่า ศีลห้าที่มาแรงในตอนแรกเกิดนั้น ตอนนี้ยังมีอยู่ครบไหม ถ้ามีศีลครบถือว่าปลอดภัย เพราะยังมีคุณสมบัติคู่ควรกับการเป็นมนุษย์อยู่ ศีลนั้นต้องดูกันให้ลึกลงไปถึงใจ ไม่ใช่แค่กาย วาจา เพราะใจคือหลักสำคัญในการไปเกิด ถ้ามีศีลอยู่ที่ใจได้ ใจสะอาด กายและวาจาย่อมสะอาดตามไปด้วย การได้เกิดมาเป็นมนุษย์ทั้งที เป็นโอกาสทองอย่างสุดๆ จะหาภพภูมิใดมีโอกาสในการฝึกฝน พัฒนาตนเองมากเท่ามนุษย์นั้น ไม่มี สัตว์นรกมีทุกข์มาก จึงไม่มีโอกาสได้พัฒนาจิตใจ หรือหากมีสุขมากเกินไปอย่างเทวดา ก็อาจทำให้หลงลืมการฝึกตนเองได้เช่นกัน ดังนั้น การเกิดเป็นมนุษย์ที่พรั่งพร้อมไปด้วยทรัพย์สมบัติ รูปสมบัติ จึงอันตรายไม่แพ้เทวดา เพราะอาจจะเป็นเหตุให้มัวหลงอยู่กับการบริหารจัดการทรัพย์ที่สะสมไว้มาก จนลืมการฝึกฝนตนเอง ได้แต่เสวยสุขไปกับการใช้จ่าย เที่ยวเล่น ปรนเปรอชีวิตด้วยกามสุข เพราะหลงผิดคิดว่านั่นคือสิ่งที่ดีที่สุด ปล่อยให้ทรัพย์ทางโลกดึงชีวิตไปสู่ความตกต่ำได้ ทุกวันนี้เราใช้โอกาสที่ได้เกิดเป็นมนุษย์อย่างมีคุณค่ามากน้อยแค่ไหน หรือกำลังปล่อยให้ชีวิตนี้ผ่านไปแบบสูญเปล่าโดยไม่รู้ตัว แล้วพบกันใหม่ตอนต่อไป สวัสดีค่ะ Dharma Sawaddee มูลนิธิพระพุทธสันติธรรม